สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าครับหนุ่มเกษตรไทกาสินเนาะพี่น้องเนาะ หนุ่มเกษตรไทกาสินเมื่อนี้ก็มีคลิปให้พี่น้องได้รับชมนะครับ อันดำๆเนี่ยบ่แม่นหยังเด้อพี่น้องกันเด้อ ลูกอึ่งเด้อครับนั่นนะ เดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะพาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆนะครับ ตอนนี้ <coughs> ขออภัยนะครับ กำลังจะเฮ็ดอาหารให้เพิ่นนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูใกล้ๆเด้อพี่น้องเด้อ หนุ่มเกษตรก็มา เอาอาหารให้เพิ่นเด้อก่อนเนาะครับเนาะ นี่ครับอาหารของเพิ่นมื้อนี้ หนุ่มเกษตรก็นี่แช่น้ำไว้เนาะพี่น้อง พาพี่น้องเข้าไปข้างในครับบัดนี้ อึ๊บ โอ้ย นี่ครับบรรยากาศ รอบบ่อ มื้อนี้ได้โอกาส เข้ามาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ชมกัน นะครับ อันนี้บ่แม่นหยังเด้อพี่น้องคุณนะ อันนี้เอาหวกมาเขียดตะโมก็เต้นน้องแดงแดงนี่นะครับ พ่อแม่เพิ่น หู้เพิ่นเด้ครับนี่ เมื่อคืนก็ฝนตกดิน มันก็ เป็นคุ้ยเป็นเบ้าออกมานะครับนี่ครับ มันจะหมุนออกมาตอนกลางคืนนะพี่น้องมาหากิน อันนี้ก็มีแต่ขุยเพิ่นนะครับนี่เด้อ นี่เพิ่นหมุนนะครับ หนุ่มเกษตรก็เฮ็ดคอกจำเป็นไว้ ฟังพุ่นเป็นคอกกบเด้อพี่น้อง ฟังทั้งพุ่นจะเป็นคอกกบครับ จะเป็นคอกกบกันมันนี่ก็คอกอึ่ง เฮ็ดบ่อปูนไว้เนาะพี่น้อง หนุ่มเกษตรก็ลาดปูนแล้วมันจำเป็นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เอา มาลงเลยเนาะครับ เอา อึ่งมาลงไว้เนาะพี่น้อง บ่อึ่งมาลงไว้แล้วก็ เพิ่นถ้าไข่แน่เนาะครับก็เอาหวกมาปล่อยน้ำแน่เนาะพี่น้อง ซุ่มเป็นขาก่อนก็มีเด้อพี่น้องเด้อ เป็นขาขึ้นก่อนก็มีเนาะครับ เป็นขาขึ้นไปแล้วก็หลาย นี่ชุดใหม่เนาะพี่น้องนี่ก็ ใหญ่ไว้อยู่ครับเอามา เขี่ยอาหารได้ 2-3 มื้อ ก็ตัวใหญ่ไว้เด้อพี่น้องเด้อ อยู่นี่ก็ คาดว่าสิอยู่จักประมาณ 2-3 แสนตัวเนาะครับพี่น้อง คาดว่าเนาะครับ อาจจะน้อยกว่านั้นหรือหลายกว่านั้นนะครับ มาเบิ่งพี่น้องมัน มาเบิ่งเพิ่น ดำปึ๊ดเลยพี่น้องเพิ่น สุดยอดเลย สำเร็จไปได้ 60% แล้วพี่น้อง พุ่นนะ มันก็อยากแสงเหลี่ยมตาจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ อันนี้เพิ่นยุ่มยับยุ่มยับอยู่เลยพี่น้อง อันนั้นหมูเพิ่น หมูใหญ่เนาะครับพุ่นนะ เบิ่งเด้อพี่น้อง หลายเป็นหลายเด้อพี่น้องปู้หมูใหญ่ ทั้งพุ่นก็มีกลุ่มหนึ่งสองกลุ่มสามกลุ่มเด้อพี่น้องพุ่นนะ แม่นเบิดครับดำๆอันนี้กลุ่มใหญ่เพิ่นเนาะพี่น้องขับน้ำเลย นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยยาวมาพี่ มองเลยพี่น้อง เต็มเลย โอ้โห แม่นหวกยังมูครับตัวขาวๆนั่นน่ะแกมอยู่ นะครับหนุ่มเกษตรก็มักแบบนี้เนาะครับอยู่แบบ ธรรมชาติเนาะพี่น้อง ทุกปีหนุ่มเกษตรก็จะไปเฮ็ดคลิปเก็บอึ่งอยู่เนาะครับอยู่แถวภูเขา นี่ได้โอกาสก็เลย อ่านอวยมา เลี้ยงลองเบิ่งกันนะเห็นไข่ใหญ่ๆเพิ่นเลี้ยงเนาะครับเนาะ หนุ่มเกษตรก็เลยจะมาลองเบิ่ง โทษได้หลายเด้อครับเด้อขันไล่ตา พวกนี้นะพี่น้องกำกึ่งมือมีแต่แนวเดียวเลยพี่น้อง เต็มเลย อันนี้กำลังลอยเข้ามานะครับ ดูนะ ดูนะแม่นเบิดเด้พี่น้องนี่ ผู้ใดอยาก เลี้ยงอยากเฮ็ดก็ลองศึกษาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ก็เฮ็ดได้ ทุกคนครับ ว่าแต่เราสนใจ เฮ็ดบ่ยากพี่น้อง หนุ่มเกษตรก็ได้โอกาสเอากระเบียงมาเนาะครับพอดีเพิ่นมั่ง เฮียนเนาะครับหนุ่มเกษตรก็เลยไปขอซื้อนำเพิ่น หนุ่มเกษตรก็อนาคตก็จะเอากระเบียงมาอ้อมใหญ่กว่านี้แล้วพี่น้อง อันนี้ที่ขั้นทดสอบ เอามาลองเบิ่งก็ขึ้นเป็นขายเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับผลงาน เยอะมากเยอะจริงๆ บัดนี้ หนุ่มเกษตรก็จะมาให้อาหารเนาะ นี่ครับอาหาร หนุ่มเกษตรก็จะมาปั่น ให้ละเอียดเนาะครับ ปั้นให้เพิ่นเป็นก้อน นี่ครับ ปั้นเป็นก้อนจั่งซี้ เฮาก็ลงน้ำเนาะครับ บัดนี้ ลงน้ำให้เพิ่นเนาะครับพี่น้อง มันก็จะจมอยู่ข้างล่างสิครับ ฮอดเวลาเพิ่นหิวเพิ่นก็ได้มากินตอนกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมาตอดกิน เบิ่งแหน่ล่ะพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ เป็นเงาสะท้อนจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ แต่แนวเดียวเด้อพี่น้อง กำเครื่องมึกอยู่ พู้นน่ะ เอ้ย นี่แหละครับ ผลงานของหนุ่มเกษตรครับ อยากเฮ็ดมาหลายปีแล้วก็มาได้เฮ็ดปีนี้แหละพี่น้อง มาลองเบิ่ง เดี๋ยวจะมีคลิปตอนเป็นโตเนาะครับ ว่ามันจะสำเร็จบ่เนาะพี่น้อง โตใหญ่บ่ ปูนนะครับเด้อ ปูนหนุ่มเกษตรก็ราดแล้วก็สองสามมื้อก็เอาน้ำใส่ก็เอาลงเลยเนาะครับ เอาโตพ่อโตแม่ลงเลยก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็จักจั่งใดล่ะ ถ้าหนุ่มเกษตรก็บ่มีเป็นหยังเนาะครับ เอาลงแล้ว พุ้นครับ แม่นบ่เด้อพี่น้อง ดำคือมึงเลย สุดยอด น่าจะบ่เกินอาทิตย์หนึ่งครับ จะเป็นขา หนุ่มเกษตรว่าจะเป็นเดือนกว่า บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นได้ไวครับ เป็นขาไว คราวเดียวเด้อพี่น้อง 3 มื้อตัวใหญ่ละ ใหญ่ไวคักเนาะพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นใหญ่ไวอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ตัวใหญ่ อันนี้กลุ่มน้อยเพิ่นเต็มเลย เอา คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มเกษตรไทกาสินธุ์เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม